สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเจอกันในรายวิชาดนตรีค่ะ ใน เกี่ยวกับเรื่อง การขับร้องเพลงนะคะ ในหนังสือเด็กๆเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ เด็กๆเปิดดูในหนังสือไปพร้อมกับคุณครูเลยก็ได้นะคะ ในหนังสือ ในหน้าที่ ในหน้าที่สามสิบสองค่ะลูก เปิดดูนะคะในหนังสือนะคะ เกี่ยวกับหลักการร้องเพลงนั่นเอง ซึ่งเด็กๆก็จะได้รู้จักเกี่ยวกับการร้องเพลงวิธีการนะคะ เรามารู้จากหลักการร้องเพลงกันเบื้องต้นกันดีกว่านะคะ หลักการร้องเพลงเบื้องต้นนะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า ข้อด้วยกันนะคะ ในข้อที่หนึ่ง ฝึกอ่านเนื้อร้องตามลักษณะคำประพันธ์ให้ถูกต้องชัดเจนนะคะ อันนี้เราต้องฝึกอ่านเนื้อร้องก่อน เมื่อเราอยากร้องเพลงหนึ่งเพลงเราต้องรู้จักเนื้อร้องนั้นก่อนนะคะ ข้อที่สอง ฝึกอ่านเนื้อร้องตามวรรคตอนของจังหวะเพลงนะคะ อันนี้มันจะมีเป็นวรรคเป็นตอนของมันอยู่นะคะ ซึ่งเราก็จะต้องฝึกอ่านเรียนรู้กันไปก่อน ข้อที่สามนะคะ ฝึกอ่านเนื้อร้องตามทำนองเพลง ฝึกอ่านเนื้อร้องตามทำนองเพลงนะคะ ก็จะมีเพลงก็จะมีทำนองก็จะมีเนื้อร้องที่แตกต่างกันนะคะ ฉะนั้นในแต่ละเพลงมันก็จะย่อมมีความแตกต่างกันออกไปนะคะ ต่อมาในข้อที่สี่นะคะ ฝึกร้องเพลงให้ถูกต้องตามทำนองและจังหวะนะคะ เราก็อันนี้ก็ต้องฝึกอีกเหมือนเคยนะคะ ว่าเราจะต้องฝึกอ่านร้องเพลงให้ถูกต้องตามทำนองและจังหวะ ข้อที่ห้านี่สำคัญนะคะ ข้อที่ห้านี่คือแสดงอารมณ์สีหน้าท่าทางให้เหมาะสมกับเนื้อหาของเพลงนะคะ ในส่วนของข้อที่ห้านี้ก็คือเมื่อเพลงที่มีอารมณ์เศร้า เราจะไปร้องเพลงแบบ อย่างนี้ได้ไหมคะลูก ไม่ได้นะคะ ฉะนั้นเวลาบทเพลงที่มีเนื้อหาที่เศร้า บทเพลงที่เศร้านะคะ สีหน้าเราก็ต้องเศร้าไปด้วยนิดนึงนะคะ หรือไม่ก็ถ้าเป็นเพลงสนุกก็จะโยกซ้ายโยกขวาให้ได้ตาม ความสนุกสนานตามจังหวะเพลงนั่นเองนะคะ สำหรับงานวันนี้ก็ง่ายๆนะคะ คือให้เด็กๆเอาสมุดขึ้นมานะคะ แล้วก็เขียนหลักการขับร้องเพลงด้วยกันทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ เขียนลงในสมุด ให้ถูกต้องสิ่งสำคัญเขียนวันที่ด้วยนะคะ วันที่ด้านบน วันที่เท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร พศอะไรนะคะ หลักการร้องเพลงมีด้วยกันทั้งหมด ห้า ข้อก็เขียนลงไปข้อที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้างล่างเขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจให้คะแนนค่ะ ไว้คาบหน้าสัปดาห์หน้าเราจะต้องมีกิจกรรมดีๆมาฝากเด็กๆตามเคย สิ่งที่สำคัญเด็กๆหาฟังเพลงไว้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทำอีกนะคะ ในคาบหน้าสำหรับคาบนี้ ใครทำงานเสร็จแล้วถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้คุณครูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจให้คะแนนค่ะสำหรับคาบนี้เจอกันเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ